ากจะทำคลิปบรรยายโดยที่มีหน้าเราอยู่ในวงกลมแบบนี้ ถ่ายทำและตัดต่อง่ายๆได้ตามนี้เลยครับ ไปที่แอป capcut ของเราเลยครับ จิ้มจึงเข้าไปครับ เพิ่มโปรเจกต์ใหม่ครับ จิ้มบวกเข้าไปนะครับ เลือกคลิปที่จะนำมาตัดนะครับ เอาคลิปตัวเองมาก่อน 1 ตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะเพิ่มคลิปนะครับ คลิปตัวที่เราทำเป็นฉากหลังนะครับ หรือคลิปที่เราจะใช้บรรยายเนี่ยเพิ่มเข้ามานะ จิ้มบวกเข้าไปนะครับ ผมมาที่ Library แล้วกันนะครับ เลือกเอาอันใดอันหนึ่งก็แล้วกันนะ เอาเป็นพื้นหลัง เอาเป็นการเปลี่ยนแล้วกันนะครับ โอ้ยบรรยากาศดีกว่าโอ้ยทิวทัศน์ดีกว่านะครับ สวยดีนะครับแล้วผมก็หาทิวทัศน์ที่เป็นแนวตั้งนะครับ รอสักครู่นะครับสวยดีเหลือเกินนะ ตรงนี้เอาอันนี้ก็ได้นะมันเป็นแนวตั้งดีนะครับ เพิ่มมาหนึ่งอันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัดส่วนที่เรากำลังบรรยายนะครับ อย่างนี้นะครับกำลังเริ่มพูดอย่างนี้นะกำลังเริ่มจึ๊กครับ แบ่งฉากลบส่วนหน้าออกไปครับ เสร็จแล้วจับลงมาข้างล่างด้วยเครื่องมือภาพซ้อนครับ เลื่อนหาเครื่องมือภาพซ้อนจิ้มจึงเข้าไปครับ หลังจากนั้นจิ้มที่คลิปครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสครับ เลื่อนหาเครื่องมือมาสจิ้มจึงเข้าไปครับ ผมเลือกวงกลมนะครับแล้วผมก็ปรับให้มันเข้ากับรูปหน้าอันหล่อเหลาของเรานะครับ <laughs> ประมาณอย่างนี้นะครับเห็นหน้าเราประมาณนี้ แล้วก็ปรับขนนกสักนิดครับตรงนี้ให้มันนวลๆหน่อยนี่ประมาณอย่างนี้ง่ายนะเนียนเลยนะปรับขนาดเรียบร้อยครับ เอาแค่ไหนนะติ๊กถูกเข้าไปเลยครับ จึงครับ จับย้ายได้ครับ จะเอาเจ้าคลิปหน้าเราไปไว้ตรงไหนได้หมดครับ ปรับย่อขยายได้หมดครับนี่ครับอันเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่มุมนี้พูดบรรยายไปอยู่มุมนี้ได้ครับ จะอยู่มุมนี้ก็ได้อ่ะบรรยายไปอยู่ข้างล่างบ้างก็ได้นะครับ ได้หมดใช่ไหมครับ ง่ายไหมครับนำไปปรับใช้นะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวขอ export ไปสักนิดหนึ่งนะครับ แบ่งฉาก แบ่งฉากแล้วก็ลบส่วนท้ายออกครับ ลบส่วนท้ายออกครับนี่ครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับ export เลยครับ จึงเข้าไปครับ คุณจะตัดต่อได้ คุณจะถ่ายคลิปสวย แล้วคุณจะรวยด้วยคอนเทนต์อาจารย์เปียกสอนถ่ายทำครับ